เรื่องจีวนาคาตอนจบตอนทราบฮักนิลันดรเขียนบทโดยฮัทุนามณีวงศีเสีสงไฟสายน้อยๆนำทางบุญทวีขึ้นภูเขามรกตไปเพื่อไปตามหาเสียงตำมโหนั้นบุญทวีพอเห็นมรกตเทวีก็เอิ้นใส มรกเทวีเหลียวหันหลังมาเบิงตามเสียงฮ้องมรกตเทวีเหลียวเบิงหน้าบุญทวีด้วยสายตาที่แสนหักและอาลัายหามรกตเทวีบบได้ว,ว้าสิ่งใดออกมาแต่ไ้น้ำตาอธิบายแทนทุกคำวา้ามรกตเทวีวางจ่วยตำหกออกจากมือที่เต็มไปด้วยเลือดแล้วหันหน้ากลับมาเบิงพาจีวร ที่เต็มไปด้วยเลือดแห่งความหักและความเกียิสังมรกตเทวีเงียหน้าขึ้นเบิงท้องฟ้าที่มืดคึ้มเต็มไปด้วยแสงดาวะระยิบระยับนางเบิงคือกับว่าเทือนี้จะแมนเเือสุดท้ายแล้วที่นางจะได้เบิงท้องฟ้าในโลกใบนี้บุญทวีค่อยๆย,ย่างเข้าไปหามรกตเทวี ใส่มือสองข้างสุกใส่วางเขียนสองข้างของนางและกุมกอดนางไว้บุญทวีกาวค่อยจือได้หมดแล้วมรกตทวีเรื่องของเฮาสองคนนะ่ะค่อยขอโทษที่ต้องทิมเจ้าไว้อย่างเดียวดายแบบนี้ตโอไปนี้คอยซิอุก,กับเจ้าคอยซิโบไปใส่อีกแล้วมรกตทวียังเหงียนนะ้าขึ้นเบิงท้องฟ้า บวเว้าบ,บจ่าหรือโบอมีการตอบโตบุญทวีแต่อย่างใดสิ่งเดียวที่เคลื่อนไหวในตอนนี้นั่นก็คือน้ำตาที่ไหลยางโบขาดสายของ,งานางท้องฟ้ามืดคึ้มเริ่มมีเสียงดังขึ้นบ่งบอกว่าฝนกำลังสิตกและบบดุลพอเท่าใดฝนก็ตกลงมาเมื่อผิวหนังของมรกตเทวีถือกับยดน้ำฝน ต้นโตของนางก็เกิดมีเก็ดขึ้นเต็มโตคิงข,ของนางเริ่มมืนขึ้นเรื่อยๆจนบุญทวีกอดเอาไว้บอยู่และในที่สุดนางมรกตเทวีก็ได้ก่าหางเป็นพญานาคอย่างสมบูรณ์นางมรกตเทวีได้ใส่หางกก่งูงเหลื่อมขนาดใหญ่พันสายอันเป็นที่หักของตนไว้อย่างแน่นแล้วห้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เสียงห้องอันเจ็บปวดของมลกฏเทวี TV, ดังไปทั่วทุกสารทิศเสียงห้องของพญานาคพาให้เกิดเสียงฟ้าห้องลมพายุแหงห้อมฝนตกแหงยางบวขาดสายเสียงห้องอันเจ็บปวดของมลกฏเทวีเฮ็ดให้ชาวบ้านมลกตยานกลัวบ่มีไผ่กาออกจากเงิน นางอินผู้สาวงามขายสินแลนขึ้นภูมรกฏมาด้วยความใจจดใจจอเมื่อนางได้มาพบเห็นภาพซ้ายคุณหักที่นางรอคอยมาเป็นเวลาพันปีกำลังจูบป,ปากกับพญานาคที่เต็มไปด้วยเลือดทั่วหางไก่พันอ้อมหอบหางไก่ของมนุษย์ที่ซื่อว่าบุญทวีภาพดังกาวคือกับมีดแหลมหลายดวง เพงเขากลางใจของนางอินทิลานางสุดลงกับบอลนางทั้งให้ทั้งถามชายผู้เป็นที่หักว่าเจ้าลืมแล้วหว่าสัญญาที่เจ้าเคยให้ไว้กับคอยเมื่อพันปีที่แล้วเจ้าบอกว่าเมื่อใดที่เจ้าเป่าเพลงใบไม้เปลี่ยนเจ้าจะมาเป่าให้คอยฟังเป็นคนถับยิฐคอยคือนกที่ทึบบวงของนายพานในมือนั้น และเจ้ากระแมนมนุษย์ที่มาสวยคอยไว้เจ้าจือบบไรหวาคอยคือผู้ยิงที่สอนเจ้าเป่าใบไม้ในซาติแล้วอินทิลาห้องให้อธิบายเรื่องซาตแล้วสู่บุญทวีฟังเจ้าหูบ้บเวลาที่คอยกลับไปทําใจคอยกระวลกะวยคอยอยู่บบเปลี่ยนสุขคิดฮอดเตดเจ้าคิดฮอดหอยยิ้มคิดฮอดเววตาของเจ้า คอยถือลงโทษกักขังไว้อยู่ในธรรมเป็นเวลาหลายมือย้อนออกมาพัวพันกับมนุษย์พอคอยพ้นออกจากโทษแล้วคอยโก็เฝ้าบินออกจากธรรมมาหาเจ้าทันทีคอยบอสวนว่าคอยสิเป็นอย่างอีกพอคอยบินมาหาเจ้าบอนที่สองเฮาพบกันครั้งแรกก็ปรากฏว่ามีเตน้ำท่วมไปหมดสัตว์วาสิงรวมทั้งมนุษย์ ได้กลายเป็นซุปฟูเต็มหน้านำ้ำซุปของเจ้าลอยขึ้นมาปรากฏต่อหน้าคอยตอนนั้นคอยเฮ็ดอย่างบอดายนอกจากให้และปลุกให้เจ้าตืน่นเตมันโกบอดายผลคอยได้เต่หกกับสิ่งซักซิ์ขอให้คอยได้พบกับเจ้าอีกครั้งในชาติตัวไปคอยภาวนาจำสินเพื่อให้คอยได้กลายเป็นมนุษย์เพื่อถ้าเจ้าเป็นเวลาหนึ่งพันปี และแล้วสิงซักซิก์ก็ให้พรกับคอยได้พบกับเจ้าอีกเธอหนึ่งแต้เป็นอย่างสวรรค์คือลงโทษคอยแบบนี้ฟ้าทรงให้เจ้าได้มาพบกับคอยแต้เป็นอย่างฟ้าจังสร้างให้เฮาโบด้คููกันเป็นอย่างฟ้าจึงเฮ็ดแบบนี้กับหัวใจของผู้ค้าเป็นอย่างจึงเฮ็ดให้ผู้ค้าเจ็บและทรมานแบบนี้ นางอินทังฮ้องทังให้โทษสวรรค์ที่สร้างให้นางมาเป็นแบบนี้บุญทวีกาวค่อยขอโทษอินทิลากับสิ่งที่ค่อยได้เห็ุกับเจ้าในศาตกนค่อยขอโทษที่ฮักเจ้าบได้หัวใจของค่อยมีเพียงดวงเดียวและมอบให้นาคีผู้นี้แล้วและหัวใจดวงนี้ก็ปาถนาแต่เพียงนางมรกตเทวีเพียงผู้เดียว และโตให้นางสิเปลี่นยนยางกรยาคอยโขสาบานกับสิ่งศักซิ์ในภูแห่งนี้คอยสิขอหักนางนาคีผู้นี้ทุกซาดไปคำว้านี้แหงบาดใจของนางอินทิลาจุนห็ดให้นางอินทิลาต้องตอมใจตายคาภูมรกตและก่อนนางอินทิลาจะสิ้นใจตายนั้นนางขอให้ซาดน้าตัวเองได้เกิดเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ และขอให้ตนเองมีความฮักที่สมหวังคือกับมนุษย์ทั่วไปอินทิลานางพญาคุดสิ้นใจในทามก่างสายฝนและเสียงฟ้าห้องอย่างเดียวดายยางน่าสงสารหลังจากอินทิลาขาดใจตายโบดุลโกมีายเกใส่สุดข่ามัดผมเป็นจุกลักษณะคือพลือสีปรากฏตัวอยู่ตัวหน้าบุญทวีและมรกตเทวี สายเกลสุดข่าวนี้แมนปูของมรกตเทวีปูของมรกตเทวีกาวามรกตเทวีเอ้ยเจ้าเฮ็ดพิษกฎของเมืองบาดาลอีกแล้วการกระทําพิษของเจ้าเธอนี้แมนใหญ่หลวงหลายปูบบสามารถให้อภัยเจ้าได้เจ้าต้องได้ฮับกรรมที่เจ้าก่อไว้ด้วยอำนาจผู้เป็นนาคาที่ยิ่งใหญ่ และคุ้มคอรงนาคาทางป่วงในสายน้ำแห่งนี้คอยขอสาบให้นางนาคีและเทามนุษย์ผู้นี้ให้กลายเป็นหินอยู่ทิงภูมรกตจนกว่าจะมีผู้มาปดปล่อยคำสาบค่อยขอให้พวกเจ้าทั้งสองคนปกป้องดูแลสาาสัวาาาิงงูผ,ผาปาด่ดและทรัพ,พยากรอ,อันล้าคาในภูแห่งนี้ไว้ วอาสุดไซเกในสุดเข่าโกไซไม้เท้าหัวพญานาะคซีไซมลกฏเทวีและบุญทวีชีเกี่ยวพันกันอยู่นั้นให้กลายเป็นหินทั้งสองคนทึกทราบให้กลายเป็นหินอยูเถงภูมลกฏหินก้อนนี้แม่นหินที่สวยสดงดงามมีหูพางลักษณะคือกับงูเกี่ยวอ้อมหินก้อนหนึ่งที่มีหูพางลักษณะคล้ายคือคน หินก้อนนี้ชาวบ้านเอิ้นว่าหินคองฮักมันแสดงถึงความหักที่เป็นอมะตะที่พญานาคมีโตมนุษย์และเพื่อปกปิดเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาตินี้ไว้ให้เป็นความลับตลอดไปเท้าสัทธานาคราชปูของมรกตเทวีเลยใไ้มนพญานาคสาบมูบานมรกฏ ให้ไก่ป็นมูบ้านรับแลเพื่อบังตามนุษย์คนในห้ามออกคนนอกห้ามเขามีทางออกทางเขาเพียงทางเดียวคือวังน้ำมรกตเท้าสัทธานาคลาสไมนคาถาล้างความทรงจำมนุษย์มนุษย์ผู้ใดที่เคยเข้ามาและหู้จักมูบ้านแห่งนี้ ก็จะถือกล้างความจำด้วยเวทมนต์ของเท้าสถานาคาราชให้ลืมเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้เรื่องจีวรนาะคาะเมนเรื่องความหักระวางคนกับพญานาะคก็จบลงด้วยความโศกเศร้าเสียใจติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องยูนีชานเอลโดยการกดปุ่มติดตามและกดปุ่มสันกระดิ่งไว้ขอขอบใจ